เขาเคยมีคนดูแลมา
อืม
เป็นคนที่ มีฐานะดี
ค่ะ
มีอิทธิพลด้วยณตอนนั้นที่มาคบกับผมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับคนนี้แล้วเนื่องด้วยว่าคนนั้นเนี่ยถูกศาลสั่งจำคุกตลอดชีวิตผมก็ถามด้วยความเด็ดขาดเลยว่าถ้าเขาออกมาล่ะ
อืม
จะเป็นยังไงเพราะเราก็รู้ว่าเด็กสมัยนี้ไม่ได้ติดตลอดชีวิตหรอก
ค่ะ
สุดท้ายเขาติดสิบปี
เขาโดนคดีอะไรอะคะ
จ้างวานค้า พอคนที่อยู่ในคุกออกมาเขากลับไปนอนกับคนนี้
อืม
อีก
ซึ่งอันนี้เรารู้มาจากใคร
ผู้ชายคนนั้นส่งคลิป
ค่ะ
มาให้ผมดูมันยิ่งทำให้เราเจ็บมากเขาก็บอกว่าพี่รอหน่อยนะพี่ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าคนนี้เขาเป็นคนมีอิทธิพลเราก็บอกว่าเราไม่ได้สนใจเลย
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดถ้าคุณไม่รักผมไม่อะไรผมทำไมคุณทำแบบนี้อันนี้ก็เท่ากับคุณหลอกผมมาสิบเอ็ดปีนะ
ค่ะ
พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว ทุกคืนวันพุธห้าทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ด